คลิปนี้ผมจะมาสอนลงม็อดภาษาไทยให้เกม Digimon World Next Order ให้เป็นภาษาไทย ย้ำนะครับว่าม็อดนี้ใช้ AI Gemini ในการแปล อันดับแรกก็ต้องเข้าไปโหลดม็อดที่ NexusMods เดี๋ยวผมจะปล่อยลิงก์ไว้ใน Description และคอมเมนต์ของคลิป YouTube นี้ หลังๆเข้ามาก็จะเจอหน้านี้ แล้วก็กดมาหน้านี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนถึงจะดาวน์โหลดได้ ถ้าใครไม่ได้สมัครสมาชิกก็ดาวน์โหลดผ่าน Google Drive เอาก็ได้ เพราะผมก็อัปโหลดแยกไว้ให้ ได้โหลดง่าย อันนี้น่าจะโหลดเร็วกว่า แต่ถ้าโหลดผ่าน NexusMods ผมก็จะได้รู้ด้วยว่ามันมีคนดาวน์โหลดเท่าไหร่ ตรงเนี้ย พอหลังจากโหลดเสร็จก็จะได้เป็นไฟล์นี้ กดเข้าไปมันก็จะเจอโฟลเดอร์นี้ เข้ามาก็จะเจอโฟลเดอร์นี้แล้วก็ไฟล์รูปของผม จากนั้นให้เข้าโปรแกรม Steam แล้วก็หาเกม Digimon World Next Order แล้วมาที่ฟันเฟืองนี้ เข้ามาจัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง มันจะเจอหน้าที่ติดตั้งของเกมขึ้นมา พับ Steam ลง แล้วก็กลับมาเปิดไฟล์ตัวนี้ แล้วให้ทำการเอาเมาส์ซ้ายคลิกตัวนี้ คลิกแช่ลากมาวางในโฟลเดอร์ติดตั้งเกมได้เลย รอมันแตกไฟล์อาจจะนานสักหน่อยเพราะไฟล์มันใหญ่อะมันก็จะขึ้นถามว่าให้แทนที่ที่อยู่ปลายทางไหม เพราะว่าไฟล์มันมีชื่อเดียวกัน แล้วก็กดแทนที่ไป แค่นี้ เสร็จ ก็กดเข้าเกมได้เลย หรือจะเปิดผ่านหน้านี้เลยก็ได้ หรือจะเปิดผ่านโปรแกรม Steam แบบปกติ ปกติผมชอบมาเปิดในนี้ แค่นี้แหละ เป็นภาษาไทยแล้ว
Digimon World Next Order.
คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ สอนโหลดเฉยๆ ถ้าเกิดใครอยากจะกลับไปใช้ภาษาไทยเหมือนเดิมก็ให้มาที่ตัวนี้ ตัวเกม Digimon World Next Order กดมาฟันเฟือง แล้วก็มาคุณสมบัติ แล้วก็มาที่ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว แล้วกดตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์ ไฟล์มันถูกแก้ไขไปแล้วเนาะ ถ้ากดตรวจสอบปุ๊บมันจะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนั้นมาใส่ใหม่ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม แค่นี้แหละ ถ้าอยากทำให้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ